หนูแฮมสเตอร์ผู้มีเมตตา ณ ป่าอเมซอนที่มีพื้นที่กว้างขวางอุดมสมบูรณ์ มีเจ้าหนูแฮมสเตอร์กำลังวิ่งเล่นอย่างเพลิดเพลิน ในขณะเดียวกัน มีราชสีห์ตัวใหญ่น่าเกรงขามกำลังซุ่มมองเจ้าหนูแฮมสเตอร์ และนึกคิดสนุกที่จะแกล้งเจ้าหนูแฮมสเตอร์ ราชสีห์ก็ได้วิ่งไล่เจ้าหนูแฮมสเตอร์ หวังจะตะครุบให้เจ้าหนูแฮมสเตอร์ตกใจ จนเจ้าหนูแฮมสเตอร์เหนื่อยแล้วขอร้องราชสีห์ปล่อยข้าไปเถอะ ข้าหมดแรงแล้ว ราชสีห์ได้ยินก็หัวเราะ <laughs> ข้าไม่ปล่อยเจ้าไปหรอกนะ แกล้งเจ้าสนุกจะตาย ทันใดนั้นมีนางฟ้าบินมา และได้มาช่วยเจ้าหนูแฮมสเตอร์ไว้ โดยห้ามไม่ให้เจ้าราชสีห์แกล้งเจ้าหนูแฮมสเตอร์ หากไม่ทำตาม จะสาปให้ราชสีห์ตัวเล็กลง และยังมอบพลังวิเศษให้กับเจ้าหนูแฮมสเตอร์ หนูแฮมสเตอร์ รู้สึกซาบซึ้ง และให้คำสัญญากับนางฟ้า ต่อไปข้าจะนำพลังวิเศษไปช่วยเหลือผู้อื่น ไม่กี่วันต่อมา ราชสีห์ได้เดินเข้าไปในอาณาเขตหวงห้าม ที่มีไดโนเสาร์อาศัยอยู่ ในขณะนั้นเอง ได้มีไดโนเสาร์พบราชสีห์จึงวิ่งไล่ราชสีห์ ในขณะที่ราชสีห์วิ่งหนี ก็ได้ไปโดนบ่วงของนายพราน จึงร้องคำรามเสียงดังลั่น เจ้าหนูแฮมสเตอร์ได้ยิน จึงไปหาต้นเสียง และได้พบว่าราชสีห์กำลังติดอยู่ในบ่วงนายพราน ด้วยคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับนางฟ้า เจ้าหนูแฮมสเตอร์จึงใช้พลังวิเศษช่วยราชสีห์จากบ่วงนายพราน ราชสีห์ได้เห็นความใจดีและมีเมตตาของหนูแฮมสเตอร์ ทั้งที่ราชสีห์เคยแกล้งเจ้าหนูแฮมสเตอร์ ทำไมเจ้าถึงช่วยข้า ทั้งที่ข้าเคยแกล้งเจ้าไว้ ข้าเห็นผู้อื่นตกอยู่ในอันตราย ข้าอยากช่วยเหลือ ถึงแม้ท่านจะเคยแกล้งข้า ก็ไม่จำเป็นว่าข้าจะปล่อยให้ท่านตกอยู่ในอันตราย หลังจากในเหตุการณ์นี้ทำให้เจ้าราชสีห์เปลี่ยนแปลงตนเอง และชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความมีเมตตาเปลี่ยนผู้อื่นไปในทางที่ดีได้